สวัสดีครับ อยู่กับผมนัท เทอร์โบนะครับ วันนี้พามาชมบ่อดินนะครับ กับ 210 ตัวแรงอีกเหมือนเดิมครับ เพิ่งกินข้าวเที่ยงเสร็จนะครับ บ่อดินตรงนี้จะเป็นดินทราย กับรถขุดแคทนะครับ เถ้าแก่น้อย
ได้เงินจักบาทนะแม่
ว่าเว้นเป็นแสนหรอบ่ เดี๋ยวเราจะมาตัดตอนตักดินกันนะครับ ตอนนี้กำลังเช็ครถอยู่ ชมกันต่อเลยครับ บรรยากาศร้อนมากครับวันนี้ แฮกก็ใส่หอนหน้ากากอนามัย บ่มีโรคหรอก อันนี้ฮ้อนปานนี้ สวย โยนแรงๆ เลย ดินแบบไงเลยนะครับ แถวบ้านผมเรียกว่ามันไง เก่าแต่เก่านะครับ คันนี้ แบบด่วนเลยวะ
ได้
แบบเร็วเลย มึงลำสวิงดีล่ะ มึงลำสวิงดีล่ะคุณ E120 แม่นรุ่นแรกเลยบ่จักนี่ มื้อใดสิไปปากห้วย เมื่อกี้มันมารถเลี้ยว รถเลี้ยวมากจริงๆไปทาง เฮ้ยผมพูดปูนเขากันเรียกขบวน คือไกเราอยู่ร้องเมื่อคืนเบียนโค้งตัวนั้นเลย เศร้าเป็นที่เก่าเลย แล้วเจ้าตัดเดี๋ยวเพราะว่าโหมันใหญ่กว่าเก่าเลยมันเลียดโพด เครื่องเรามันหลอบจัด
มีไปแต่ป้า
รถบ่ไปมัน เหยียบข้าวนึง ตำรวจ คนขับร้อนนะครับ ปิดประตูก่อน ทางออกก็ไม่เท่าไหร่นะครับ รถคันนี้คนขับ2 คนครับ พอดีเลยครับได้มุมสูงถ่ายนะครับ ก็ต้องดันดากก็ต้องดันดาก ไปครับไปแบบนิ่มๆเลยครับ จะเหนือตรงนั้นเลยครับ <laughs> ผ่านครับผ่าน ผ่านครับผ่านผ่านครับผ่าน เดี๋ยวเรามาชมเคนเตอร์ต่อนะครับ เดี๋ยวตัวดูตัวคลิปใหม่นะครับ